ผลิตภัณฑ์ลอกวอลเปเปอร์นะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขจะทดลองใช้ดูเนาะ นะครับผมทดลองใช้ดู อัตราส่วนผสมก็ นี่ครับประมาณนี้เนาะ น้ำยาหนึ่งผลิตน้ำยาหนึ่งน้ำต่อ80 1:80เนาะอ่ะเดี๋ยวชีตันเดี๋ยวเปิดฝา ไอ้นี่ไว้ก่อนป๊อกกี้อ่ะ แต่เอาตัวนี้ฝาหนึ่งเทใส่ฝาเดียวนะ น้ำยาลอกวอลเปเปอร์เนาะเพื่อที่จะ ได้ ลอกง่ายเนาะ เราใช้น้ำมันก็ออกอยู่ครับแต่เราต้องดูหลายวิธีหลายขั้นตอนนะครับผม เผื่อมันจะ work กว่า นะ เผื่อวิธีนี้ครับวอลที่เราลอก ในการซ่อมแซมเนาะใส่ฝาเดียวใส่เนี้ย ฝาเดียวพอตวง ปริมาณ1:80ก็จะประมาณนี้ครับโดยตวงกับ เนาะ โอเคพอแค่นี้ เดี๋ยวให้ คิตัน เขย่านะเขย่าโอเค เดี๋ยวมาลอง แผลนี้เนี่ยเดี๋ยว ลองง่ายไหม นะครับ พรมให้ชุ่มเนาะสักประมาณ 3-5 นาทีนะครับผมพรมให้ชุ่ม 3-5 นาทีแล้ว พรมทั้งหมดเลยชีตัน เดี๋ยวจะได้ลอกทีเดียวเนาะ นะครับรับชมกันยาวๆเลยนะครับผมคลิปนี้เนาะเดี๋ยวไม่มีการตัดต่ออะไรจะให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวผมให้ ก็คือซ่อมวอที่มันชำรุดเนาะ นะครับผมชำรุด เราซ่อมเป็นจุดนะครับเป็นจุดไหนที่มันชำรุดเสียหายแล้วก็กรีดแล้วก็ ลอกวอออกมาแล้วก็มันจะเหลือคราบกาวเนาะคราบกระดาษเนาะ ก็ใช้น้ำยาตัวนี้ดูนะครับผม น้ำยาลอกคราบไอ้ลอก วอเนาะนะครับผม เดี๋ยวมาดูตอน เดี๋ยวผมให้ชุ่มให้เปียกก่อนนะ เดี๋ยวให้ชีตัน ชมก่อนนะครับผมทุกท่าน นี่เนาะ ทำงานไปด้วยศึกษาไปด้วยครับผม เอาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะถ้าได้ผลดียังไงโอเคก็เดี๋ยวจะ ลงให้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวลอง <coughs> เอาเกียง
เกียง
เกียงมีไหมชิตัน
เกียงเบียว
เนี่ยชิตันฮะเกียงกับมานะ เกียงเอา <laughs> เกียงก็ไม่ดี เนาะดอกง่ายไหมโอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมทุกท่านเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เอาเกียงดีๆ ก็ถือว่าออกง่ายอยู่ โอ้ โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ดี ไอ ใช้น้ำกับตัวนี้ตัวไหนโอเคกว่าชีตันเนี่ย หัวหน้าว่าตัวนี้ดีกว่านะออกเลยนะ พรมอีกตรงไหนที่ยังไม่ออกก็ฉีดใส่อีก นี่โอ้นะครับผมเนี่ย อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะยาวเกินไปเนาะก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ลอกวอลเปเปอร์นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ